สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kru Off Channel ภาษาอังกฤษง่ายๆ by Kru Off ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของ lowercase letter strokes อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือการเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนั่นเองค่ะ เราผ่านมาแล้ว 2 EP เด็กๆ น่าจะรู้แล้วนะคะว่าตัวพิมพ์เล็กหรือตัวพิมพ์ใหญ่ที่เขียนง่ายหรือยากมากกว่ากันค่ะ และแน่นอนค่ะ เส้นบรรทัดที่คุณ Kru Off ถามเสมอ นักเรียนน่าจะตอบได้อย่างชัดเจนแล้วนะคะว่า การเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษเราจะใช้เส้นบรรทัดทั้งหมด 3 เส้นค่ะ วันนี้คุณ Kru Off จะมานำเสนอทั้งหมด 5 ตัวนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่า 5 ตัวนี้มีตัวอะไรบ้าง L M N O และ P ค่ะ ทั้ง 5 ตัวนี้เด็กๆ จะมาเรียนรู้ไปกับคุณ Kru Off เลยนะคะว่า เราจะเขียน 5 ตัวนี้ได้ยังไงให้สวยงามค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาเริ่มที่ 5 ตัวต่อไปเลยนะคะเด็กๆวันนี้นะคะจะมีตัว L M N O และ P ค่ะ ก็จะเป็น 5 ตัวต่อมาที่คุณครูจะมาบอกวิธีการเขียนนะคะ ตัวพิมพ์เล็กอย่างไรให้สวยงามค่ะมาดูกันตัวแรกเลยค่ะ ตัวแรกคือตัว L นักเรียนชอบแน่นอนค่ะ เพราะเป็นการลากเส้นตรงลงมาธรรมดาธรรมดาค่ะ ง่ายมากเด็กๆพร้อมแล้ว วางดินสอที่เส้นบรรทัดด้านบนเลยนะคะ และลากเส้นตรงลงมา บังคับมือให้ตรงแล้วหยุดที่เส้นบรรทัดด้านล่างค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหมคะสำหรับตัว L อีกครั้งนะคะเด็กๆ วางดินสอจากเส้นด้านบนนะคะ เส้นบรรทัดด้านบน ลากเส้นตรงลงมา หยุดที่เส้นบรรทัดด้านล่าง ออกเสียงด้วยค่ะว่า L ตัวนี้เป็นตัวที่ง่ายมากเลยค่ะ แป๊บเดียวเสร็จแล้ว ตัวต่อไปนะคะคือตัว M M นะคะ วางดินสอที่เส้นครึ่งบรรทัดค่ะ ลากเส้นตรงลงมา ทำหลังโค้งขึ้นไป แตะที่เส้นครึ่งบรรทัด ลากเส้นตรงลงมา ทำหลังโค้งขึ้นไป แตะที่เส้นครึ่งบรรทัดเหมือนเดิมนะคะ และลากเส้นตรงลงมาค่ะ อันนี้ออกเสียงว่า M ปากปิดนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ วางดินสอที่เส้นครึ่งบรรทัด ลากเส้นตรงลงมา ทำหลังโค้ง2ครั้งนะคะ ออกเสียงเลยค่ะว่า M ง่ายไหมคะเด็กๆลูกศิษย์ Kru Off ทำได้อยู่แล้วค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัว N N ลักษณะการเขียนจะคล้ายกับตัว M นะคะ แต่ว่าหลังโค้งครั้งเดียวลองดูค่ะ วางดินสอลงที่เส้นครึ่งบรรทัดนะคะ ทำหลังโค้งหนึ่งครั้งค่ะ N อีกครั้งนะคะเด็กๆ วางดินสอลงที่เส้นครึ่งบรรทัดทำหลังโค้งหนึ่งครั้งค่ะ ออกเสียงว่า N วันนี้ง่ายจริงๆเลยค่ะ เด็กๆของ Kru Off ต้องชอบใบงานนี้แน่นอน ตัวต่อไปตัว O นะคะ ง่ายมากเลยค่ะ วางดินสอที่เส้นครึ่งบรรทัด ทำโค้งลงมาแตะด้านล่างแล้วกลับไปแตะที่เดิมนะคะ อันนี้ต้องบังคับมือให้ดีค่ะ O อีกครั้งหนึ่งค่ะ วางดินสอที่เส้นกลางบรรทัดนะคะ แล้วก็โค้งกลับไปตามคุณ Kru Off เลยค่ะ อันนี้ออกเสียงว่า O แป๊บเดียวผ่านไปแล้ว 4 ตัวจริงไหมคะเด็กๆ มาดูตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ตัว P P ตัว P จะมีลักษณะพิเศษคือหางจะห้อยลงมานะคะ เด็กๆลองดูเนาะ วางดินสอลงที่เส้นครึ่งบรรทัดค่ะ ลากเส้นตรงลงมาเลยเส้นบรรทัดล่างสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ทำ ท้องป่องหนึ่งครั้งค่ะ คุณครูชอบใช้เทคนิคพิเศษในการจำนะคะ เด็กๆ ลองดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ วางดินสอลงที่เส้นครึ่งบรรทัดนะคะ ลากเส้นตรงลงมา ทำเส้นโค้งที่เส้นครึ่งบรรทัดนะคะ ไปข้างหน้าแบบนี้ ออกเสียงพร้อมๆกันค่ะว่า P แป๊บเดียวเองนะคะสำหรับ 5 ตัวนี้ หวังว่าเด็กๆ จะฝึกฝนอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้สำหรับ lowercase letter stroke ยากนิดนึง แต่คุณครูเชื่อว่านักเรียนสามารถทำได้แน่นอนเลยค่ะ ฝึกฝนบ่อยๆ เพื่อลายมือที่สวยงามนะคะ แล้วมาพบกับ Kru Off ใหม่ใน Kru Off Channel ภาษาอังกฤษง่ายๆ by Kru Off ค่ะ